อ่ำอมรินทร์สวมบทบาทยิ่งใหญ่เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ กับความฝันที่จะมาขาย ข้าวแกง
สามอย่างเก้าสิบบาทคุณพี่คุณพี่จำผมได้ไหมครับ อมรินทร์ อ้าวแล้วสั่งอะไรบ้างวะเฮ้ยเอาเอาอะไรบ้างนะ
อัปเดตนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จ๋า ตอนนี้สบายดีครับผมแล้วก็ทำงาน
ครับ อุ๊ยกลับมาเต็มที่กับงานละครละครละคร
ละครเมื่อต้นปีนี้ชื่อเพลงไม่มีสวรรค์ตรงนี้ออกไปแล้วครับผม
แล้วจะมีอีกไหมคะ
ก็กำลังทำอยู่ครับผมเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
อื มแล้วกับลูกสาวโอ้โหน่ารักมากเลย
เออ โหยยังชมอยู่เมื่อกี้นี้เลยเนาะ
ลูกสาวขอบคุณครับ
ตอนนี้น้องเขาออกเพลงอะไรยังไงฮะ
ก็มี How to Love แล้วก็มีเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งครับที่ค่ายโฟร์วันวัน
ตอนนี้ลูกสาวถือว่าเป็นไอดอลแบบเด็กรุ่นใหม่ๆ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีใจนะครับมีเพื่อนผมที่ที่เรียนด้วยกันมาที่ศิวิกรห้องเดียวกันเนี่ยแล้วเขาก็มีลูกสาวประมาณสักหกเจ็ดขวบ
อืม อ่า
เขาส่งมานัดลูกเองให้เจอลูกข้าได้ไหมเนี่ยลูกสาวฉันเต้นตามอยู่เนี่ยพยายามอยู่เขาเขาก็เห็นพี่เอลลี่เป็นไอดอล
ครับ
ไอดอลเนาะของน้อง
อยู่เหมือนกัน ใช่
ภาพจำของพี่อ่ำอมรินทร์คือ
ลอยกระทง
เออวันสงกรานต์
วันสงกรานต์
อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง ขอให้ช่วยหลีกทาง คนกำลังลอยกระทง
ชุดนั้นดังมาก
ๆค่ะ
ครับมีเพลงเนี้ยปล่อยเพลงไปแล้วก็เข้ากับเทศกาลสงกรานต์ในปีนั้นพอดีเลย
คือฮา
แล้ววีรกรรมที่สุดเลยที่เคยทำ
เฮ้ย ล้มกองรักมากสับกันไม่ทันเกิดการปะทะเกิดการปะทะ
แซ่บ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 
ก็เลยทำให้เช้านั้นไม่สามารถไป
ที่ไหนได้เลย
กองถ่ายได้
อะไรที่ทำให้พี่อ่ำยืนหยัดกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติและเหมือนเดิมจนทุกวันนี้
ความรักครับผมความรักที่มีกับตัวเองเป็นหลักก่อนเลยหลังจากตกผลึกแล้วว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไหมก็เลยตัดสินใจไปบวชเป็นพระเราก็ไม่ได้ดูดไม่ดื่มเลิกเลยดีกว่าออกมา
ครับ
ค่ะ
ก็เลยถือศีลห้า
อยากจะกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนเดิม
ก็มีนะครับ
ฮะ
ก็มีก็มีความรู้สึกนั้นแต่มันคือผมยึดคำว่าชีวิตของแต่ละคนในความรักเนี่ยควรจะมีความเป็นอิสระเรามอบความอิสระให้กันก่อนดีกว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวอนาคตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ กลับมาทำงานให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับโอกาสบางทีกองนัดเจ็ดโมงไปตีห้าครึ่งดีกว่า
เออ
ไปจอดรถไว้แล้วก็ไปวิ่งสวนลุม
โอ
อ๋อ
เอออะไรเงี้ยออกแบบในการใช้
้
ออกแบบดีขึ้นเลย
ชีวิตในแต่ละวันอะไรเงี้ย
ดีจัง
เนาะ
ใช่แล้วพอมาถ่ายละครง่วงหลับ
เลยอ่ะ อ่ะกลับมาคุยกับพี่อ่ำกันต่อนะคะก่อน
ยินดีครับ
ใช่
ก่อนที่จะพูดเรื่องอาชีพพี่อ่ำเนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีฬาชอบตีกอล์ฟ
มาก ตีกอล์ฟเนี่ยเล่นมานานแล้วครับเล่นมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนี่
ค่ะ
โห
ก็สี่สิบสาม
โอ้ก็ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
สี่สิบสี่ปีแล้ว
ค่ะเวลาที่พี่บอกว่าพี่อ่ะไปกองถ่ายไปวิ่งก่อนตอนเช้าแล้วพี่ไปอาบน้ำ
ครับครับ
อืม
ที่ไหนอ่ะ
ผมไม่อาบผมอาบจากที่บ้านแล้ว
หมักตัวไว้เหรอ
ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมคิดว่าเหงื่อผมบริสุทธิ์พอ
แล้วพี่อ่ำมีไหมแบบไปวิ่งเสร็จอาฉีดน้ำหอมก็ได้
เป็นคนใช้น้ำหอมน้อยมาก
ค่ะ
อยู่กับตัวเองแล้วก็เล่นกีฬาแล้วก็อยู่ของเราแล้วก็ไม่ได้คำนึง
พี่อามแต่พี่เล่นกีฬาแบบเนี้ยแค่ว่าพี่ต้องใช้น้ำหอมหรือเปล่ามันเป็นเสน่ห์จริงๆ
เกิดใครเป็นคนใกล้ชิดผมเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยจะฉีดน้ำหอมได้ป่ะขอร้องเลยบางทีคุณแม่นี่ผมก็พูดไม่ได้บางทีคุณแม่ก็ก็ฉีดน้ำหอมของคุณแม่ที่ท่านชอบเราก็พยายามจะต้องอดกลั้นอดทนไว้ก็ไม่ได้บอกคุณแม่ก็บอกว่าหน้าที่นี้เลยนะแม่ว่าน้ำหอมแม่ฉุนมาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้
อันนี้ผม
เรามาเทสมา
วันนี้ เทสเลยพี่วันนี้นะตัวพี่เองด้วยแล้วไปแนะนำแม่ด้วย
เออ มีแนะนำค่ะ
มาดามฟินเลยค่ะ น้ำหอมของคนไทยที่ราคาไม่แพงแต่คุณภาพดีเยี่ยม
อ๋อ
อืม
ลองเลยไหมคะอ่ะถ้าพี่ฉีดปุ๊บมันก็จะเป็นกลิ่นของพี่
ก็จะเป็นอย่าง
มันจะผสมกลิ่นเหงื่ออย่างเงี้ยอันนี้ผสมกลิ่นเหงื่อพี่แต่มันจะเป็นคนละกลิ่นกัน
อ๋อเหรอ
มันเลิศมากพี่ไปแนะนำแม่พี่และตัวพี่เองอ่ะใช้ด้วยส่วนใหญ่
แต่ไม่ฉุน
แม่จิ้วจ้ะ
เห็นไหมพี่ไม่ให้ชิว
แม่จิ้วจ้ะ
วันนี้นะคะสองขวดปกติราคามันเกือบ สามพัน บาท แต่ถ้าซื้อวันนี้นะคะ ก่อนรายการเราจบเป็นน้ำหอม
อืม
สาม เท่านั้นไม่พอนะคะ มีโลชั่นเป็นโลชั่นตัวหอมอีก สาม หลอดด้วยกันจ่ายแค่พันกว่าบาทเท่านั้น
ทั้งหมดนี้ฮะ
ทั้งหมดนี้เลย
ทั้งหมดนี้
บ้าบอ
หกชิ้นเท่านั้นนะคะพันกว่าบาทเอาไปเลย
ถามถึงอาชีพในฝันพี่อ่ำดีกว่า
ครับ
อาชีพในฝันพี่อ่ำตอนนี้ที่อยากทำคืออะไร
อยากค้าขาย คุณมุกครับเดี๋ยวผมต้องทำอะไรบ้างครับผม
วันนี้เราทำกะเพราเครื่องในนะคะช่วยค่ะช่วยคนคนละ
กะเพราเครื่องในเออเดี๋ยวผม ผัดให้ผมผัดให้
โอเคค่ะ
นี่ดูจากการใช้
อ่าคล่องคล่องคล่องพระครูหัวป่า
ตะหลิว โอ้โห
อ่านะ
เคาะเรียกแขกหน่อย วันนี้มีความสุขมากครับตั้งใจมาทำภารกิจนี้เลยครับมาเรียนรู้อาชีพระบบงานในการทำข้าวแกงกับพี่มุกนะครับที่ร้านข้าวแกงแม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับก็ได้ประสบการณ์ดีๆไปเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับรายการครับยินดีมากครับผม